นี่คือการจากลาที่สะเทือนวงการบันเทิงไทย คุณก้อยทาริกา ธิดาทิตย์ผู้จัดคนเก่งที่ผ่านงานมา ห้าสิบ ปี ประกาศแยกทางกับช่อง สาม อย่างไม่มีวันกลับมาด้วยคำพูดที่เจ็บปวดและสะท้อนถึงความรู้สึกถูกทำลายโดยรุ่นใหม่ แต่แล้วเรื่องราวจะจริงๆและไปถึงไหน หากคุณคิดว่าดราม่าในวงการบันเทิงไทยมีแค่เรื่องความนิยมหรือการแข่งขันคุณอาจต้องเปลี่ยนความคิดแล้ว ล่าสุดอินสตาแกรมของคุณก็ได้แชร์ข้อความที่ทั้งสะเทือนใจและท้าทายความเข้าใจของทุกคน เธอเผยความรู้สึกเสียใจอย่างลึกซึ้งหลังจากถูกรุ่นเด็กรุ่นหลานทำลายความเชื่อมั่นที่มีต่อช่อง สาม ซึ่งเป็นบ้านของเธอมาตลอดชีวิตการทำงานทั้งนี้ เธอยังย้ำว่าความผูกพันกับช่อง สาม ไม่เคยสิ้นสุด แต่การจากลาครั้งนี้กลับจบลงอย่างเจ็บปวด ขอกราบลาด้วยความเคารพค่ะช่อง สาม คือบ้านที่ให้โอกาสเราได้เลี้ยงลูกหลานจนเติบโตทั้งหมดนี้เกิดจากบุญคุณของทุกท่านที่ให้โอกาสเราตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา แต่ที่ไม่คาดคิดคือการถูกคนรุ่นใหม่ทำลายด้วยความคิดที่จำกัด หรืออาจไม่เคยคิดเลย ถ้าคุณมีความคิดที่ลึกซึ้งคุณคงไม่เคยทำลายสายใยความผูกพันนี้ได้ คุณก้อยระบุอย่างเจ็บปวด แต่ที่น่าสนใจคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามนี่เป็นเพียงเรื่องส่วนตัวของคุณก้อยหรือสะท้อนปัญหาใหญ่ของวงการบันเทิงไทยที่คนรุ่นใหม่กำลังรุกล้ำพื้นที่ของคนรุ่นเก่าโดยไม่รู้ตัวหรืออาจเป็นเรื่องของความเข้าใจที่แตกต่างกันระหว่างคนที่เติบโตในยุคที่แตกต่างกัน ลองคิดดู คุณคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนในอุตสาหกรรมบันเทิงกับช่องงานควรจะเป็นแบบไหน คุณเห็นด้วยกับมุมมองของคุณก้อยหรือไม่ว่า ความคิดที่จำกัดคือสาเหตุของปัญหาครั้งนี้ หรือคุณคิดว่าคนรุ่นใหม่ควรได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวเองโดยไม่ต้องถูกกดดันจากคนรุ่นเก่า แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย เผยแพร่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีปรับปรุง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีโดยผู้จัดการออนไลน์